ครับ ผม Tham_channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น ROBLOX กันนะครับ map ที่ผมจะเล่นเดี๋ยวผมหาก่อน จะให้ผมเล่น map ไหนดีนะ เพื่อนเล่นอะไรเนี่ย เล่นนี่ดีกว่า Live Topia ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมออกเสียงไม่เป็นนะครับ เข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ยโทรศัพท์ร่วง ออกมาเราก็จะประมาณนี้นะครับ เอ้าคนนั้นหายไปไหน ผมก็จะไม่ อยู่ในเมืองนี้ ผมก็จะอยู่ในเมืองนี้นะครับ ผมย้ายนี่ก่อน อะไรนี้ โอ้โหก็กับรายการ งั้น เลย โอ้ ไปมอไซค์มาได้ไง รถโอ้ยชน โอ้ย ผมขอบอกเลยนะครับว่าแบบนี้อัปเดตทุกๆ3 วันนะครับ โอ้ย แชทเลยกันเนี่ย มีสถานีรถไฟด้วยนะครับแต่ถ้า ใครสักแต่ถ้าเดี๋ยว ถ้าทุกคนจะไป สถานีสักอย่างในเนี้ย ต้องซื้อตั๋วกันนะครับเลือกด้วยนะครับว่าต้องไปจะไปที่ไหน เราจะไปสถานีไฮแลนด์ ลงเลย โอ้อะไรเนี่ย ก็จะมาครับนี่สถานีสวนสาธารณะนะครับ รอก่อน กระเป๋าอยู่ไหน เดี๋ยว วันนี้ผมจะเล่นแบบนี้นะครับ ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว ก็ถึงสถานีเราแล้ว กระเป๋า มาเร็วมาเร็ว เข้าเข้าเข้า หนึ่ง กระเป๋าไหน อากาศหนาวนะครับเนี่ย สถานีเร็วจัง อันนี้ต่อไปละ อันนี้ต่อไปแล้วนะครับ ผมโดนทำไมเนี่ย เออเอ้ยดูไม่ดู ไอ้ที่ผมบอกว่าผมจะไปใช้แรงอันนี้คือตัวอย่างการไปที่บอกว่า ขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยครับ จริงๆมีการเดินทางอีกแบบครับ คือแบบ อะไรเนี่ย คือแบบเครื่องบินอะ แบบ ต้นขนส่งทางอากาศประมาณเนี้ย แช่เลยนักหนา นี่ไงครับไทยแลนด์ ลงก่อนนะครับ เราจะไปเดินเครื่องบินให้ดูครับ ขึ้นก่อน โอ้ย โอ้ย ใช้รถไฟนั่นนะ ส่วนผมพาทัวร์เมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนครับ แต่ผมขอบอกเลยว่ามี Easter egg นะครับ เดี๋ยวมันจะมาตอนเที่ยงคืนของในเกมนะครับ มันจะมีในห้องนี้ครับ ทุกคนลองเข้าไปนะครับ นี่ห้องศิลปะ เดี๋ยวนะ ผมไม่เคยเห็นห้องนี้เลย สำนักงานอธิการดี ห้องอะไร ห้องอาจารย์ใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีชั้นบนนะครับ ห้องประวัติศาสตร์ เคมี เอาดูจริงๆ ป้ามันเหมือนกับบรูคเฮเว่นมากเลยครับ คล้ายๆ มากเลยโดยเฉพาะโรงเรียน ส่วนไอ Easter egg ที่ผมบอกทุกคนลองไปหาเองกันนะครับ แต่ตรงนี้คือมีกล่องวางกล่องอยู่แล้วก็ spy อาชีพ spy นี่ก็อาชีพสายลับ มันสามารถแต่งตัวได้ครับ เดี๋ยวผมจะแต่งกัน เออฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อย่า โอ้ ใครชนทีมันเนี่ย ต้นถั่วยักษ์ ต้นถั่วยักษ์ ถั่ววิเศษ ปีนก่อนครับ ปีนก่อน อ้า ตก ปีน วู้ฮู้ ที่ไหนเนี่ย เอาใครเต้นเนี่ย แท็กไปหน่อย โอเค โอ้ ผมอยากกลับบ้าน นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อะไรอะ ชีส ชีสอีกแล้ว มันบอกว่าห้ามใช้ระเบิด อะไรอะ ผมจะใช้ ผมใช้อะ ชีส ขึ้นไม่ได้ แป๊บครับ ขึ้นไม่ได้ มันใหญ่เลย อย่า นี่เหรอเนี่ยบ้านยักษ์ ผมใหญ่ นี่ไงยักษ์ นี่ไงยักษ์ครับ โห คนหนึ่งยัง ทำไมมันไม่ตอบโต้เลยครับ โอ้นะ น้องเป็ด ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ไป โอ้ย โอ้ย อย่า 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 เดี๋ยวผมกลับไป ไปการขโมย ตรงนี้ เห็นในสองมีเลิฟมาเห็นมันเสือ เสียงอะไร เห็นเดินใน นี่คือสถานีตำรวจนะครับ งั้นผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ